อันนี้นะครับ ไมล์ วีโก้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า เคยมีอาการ T-belt กระพริบนะครับ อันนี้เป็น case study นะครับ ลูกค้า เปลี่ยน capa มาเองนะครับ เปลี่ยน capa มาเอง เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังซ่อมจะเป็นยังไงนะครับ ลูกค้า คงจะดู YouTube หรือว่าดูทางเฟซนะครับว่าเปลี่ยนไอ้เจ้านี่เจ้านี่แล้วหายนะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับ ซ่อมเรือนไมล์ by Racing Mania Shop นะครับ เดี๋ยว ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกอย่างในบอร์ดนี้นะครับ มัน ไม่ได้เสียแค่ตรงนี้นะครับ ทุกคนเข้าใจนะครับ แต่ถ้าซ่อมแล้วไม่จบ ส่งมานะครับ ผมแก้ไขให้ ราคาเป็นกันเองดูแลให้นะครับ ซ่อมเรือนไมล์ by Racing Mania Shop ครับ